สวัสดีครับ พจน์พรีเมียร์มาแล้ว ผลงานเมื่อคืนอาแจกเสมอเบนฟิก้าสองต่อสอง ก็พลาดกันไปครับ เดี๋ยววันนี้แก้มือให้แน่นอน อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ คืนนี้ไปกันที่ศึกยูโรปาลีกครับ กับคู่เด็ดคู่นี้เลย นาโปลีเปิดสนามรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาคิกออฟเวลาตีสาม คู่นี้ราคาเปิดออกมาเสมอนะครับน่าน่าสนใจทีเดียว โดยเจอกันเมื่อนัดแรกนะครับ เป็นบาร์เซโลนาเสมอกับนาโปลีหนึ่งต่อหนึ่ง โดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีม นาโปลีเสมอกายาลี่หนึ่งต่อหนึ่ง และบาร์เซโลนาชนะบาเลนเซียสี่ต่อหนึ่ง วันนี้เป็นรอบสิบหกทีมนะครับ นัดที่สอง คู่นี้เป็นคู่ใหญ่ครับ ใครชนะเข้ารอบแน่นอน ดูทรงแล้ววันนี้ น่าสนใจครับ ซาบี้เฮอร์นันเดสจะจัดทีมแบบไหน หวังไว้ว่าจะต้องเข้ารอบให้ได้นะครับ เพราะว่านักเตะของบาร์เซโลนาตอนนี้ค่อนข้างฟิตเลย ได้นักเตะใหม่มาเพิ่มเพียบ ด้านนาโปลีช่วงนี้ฟอร์ม drop ลงมาเยอะครับ เกมรับไม่ค่อยดี เกมรุกก็จากที่ยิงประตูเยอะๆ เริ่มลดลงแล้วครับ ยิงได้แค่นัดละประตูสองประตู ดูทรงแล้ววันนี้ ขอเอียงไปทางบาร์เซโลนาครับ ดูทรงแล้วน่าจะพลิกชนะได้ใน เก้าสิบ นาที เพราะฉะนั้นวันนี้ ต่อบาร์เซโลนาซ่านอกบ้าน ดูทรงแล้วกินกำไรได้แน่นอนครับท่าน ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมพจน์พรีเมียร์มาโดยตลอด วันนี้จัดให้แน่นอนครับ ทั้งบอลคู่เด็ดๆ และโปรโมชั่นดีๆ กดลิงก์มาเลยครับ เอ็ม เอ็ม แปดแปด Up จัดให้ครับท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ